พร้อมรับมวลอากาศเย็นอุณหภูมิลดจับตาพายุกระทบอีสานทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2568 บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งและจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องในบริเวณภาคใต้ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองแต่การกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงพร้อมต้อนรับมวลอากาศเย็นที่จะส่งผลทำให้อุณหภูมิลดลงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแรกของปีจับตาพายุโซนร้อนเฟิงเฉินที่แม้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราแต่อาจส่งผลกระทบถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ใดบ้างลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปลายเดือนจะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ที่อัปเดตล่าสุดพบว่าวันนี้พายุโซนร้อนเฟิงเฉินได้เคลื่อนตัวออกจากประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือเข้าสู่ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทางตอนใต้ของเกาะไหหลำในช่วงวันที่ 22 ตุลาคมและในขณะนั้นเองมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่อิทธิพลลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้และประเทศเวียดนาม สปป.ลาว รวมถึงภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยเมื่อพายุเคลื่อนตัวมาเจอกับมวลอากาศเย็นซึ่งจะดูดกลืนความชื้นและสกัดกั้นทำให้พายุนั้นอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและสลายตัวในที่สุดจากโมเดลจะเห็นได้ว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำและเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในวันที่ 23 ตุลาคมทำให้บริเวณประเทศเวียดนามจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งบางพื้นที่อาจมีลมแรงเกิดขึ้นตามมาส่วนสปป.ลาวจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเราได้รับอิทธิพลและผลกระทบเพียงเล็กน้อยถึงปานกลางในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 ตุลาคม ส่วนพื้นที่อื่นๆไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะคะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางตอนบนได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมทำให้มีอากาศเย็นสบายในช่วงเช้า ส่วนในตอนกลางวันจะมีลมหนาวพัดช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างโดยมวลอากาศเย็นชุดนี้จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมด้วยกำลังปานกลางรวมถึงกระแสลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรามีตลอดทั้งวันด้วยนั่นจะทำให้อุณหภูมิปรับขยับลดลง 1-3 องศาเซลเซียสในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยได้สัมผัสกับอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนในตอนกลางวันยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวเบื้องต้นคาดว่ามวลอากาศเย็นชุดนี้จะแผ่ปกคลุมยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 27 ตุลาคมได้เลยทีเดียวหลังจากนั้นจะมีมวลอากาศเย็นอีกระลอกจากประเทศจีนแผ่เสริมเข้ามาปกคลุมในช่วงวันที่ 29 ตุลาคมถึง 2 สิงหาคมในช่วงแรกที่มวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาอาจส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าและอาจมีลมแรงบางแห่งจากนั้นการกระจายตัวของฝนจะลดน้อยลงอุณหภูมิจะปรับขยับลดลงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นแรกของปีโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภูจะได้สัมผัสอากาศหนาวแรกพร้อมทั้งมีทะเลหมอกให้ได้ชื่นชมกันยาวๆขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเตรียมจัดทริปท่องเที่ยวในช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นแรกของปีได้เลยนะคะแต่อย่างไรก็ดีในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูยังคงต้องเฝ้าระวังดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยและนี่คือแนวโน้มลักษณะอากาศตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงปลายเดือนที่จะมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามอัปเดตข้อมูลสภาพอากาศแบบวันต่อวันและรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนเอาไว้ด้วยนะคะเมื่อกลับมาติดตามโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าวันนี้ 19 ตุลาคม 2568 บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ที่หลายพื้นที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนัก ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันนี้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและภาคใต้ ซึ่งในภาคใต้ในช่วงบ่ายก็เริ่มมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งแล้ว ในขณะที่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นเริ่มมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคภาคกลางตอนบนและตอนล่างของภาคภาคตะวันออกแถบชายฝั่งรวมถึงภาคใต้ที่ยังมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลังจากนั้นในช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกเนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยประเทศไทยและทะเลอันดามัน สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมรวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังในระยะนี้เอาไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสภาพอากาศในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนฝนยังคงไม่ขาดเม็ดมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องนะคะโดยในวันที่ 20 ตุลาคมบริเวณประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง 20-40 ของพื้นที่แต่เป็นฝนที่ตกกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งอิทธิพลของลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงเหนือและร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านภาคใต้ช่วงนี้มวลอากาศเย็นเริ่มแผ่เข้ามาเป็นระลอกแต่ยังไม่เข้าเกณฑ์การประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของกรมอุตุนิยมวิทยาเนื่องจากยังมีอีกหลายเหตุปัจจัยไม่ครบองค์ประกอบคาดว่าในช่วงปลายเดือนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะแอดมินและทีมงานจะคอยนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีเน้นย้ำให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปรวน 1 วันในช่วงเช้ามีอากาศเย็นในตอนกลางวันอากาศร้อนอบอ้าวส่วนในช่วงเย็นโดยเฉพาะในช่วงเลิกงานมักจะมีฝนโปรยปลายลงมาแบบนัดมาเลยทีเดียวนะคะขอให้ทุกท่านติดตามรับมือดูแลรักษาสุขภาพเป็นสำคัญและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ